จับหมูใส่กระชุ วันนี้พ่อค้า มาจับหมูใส่กระชุ ก็คือพ่อค้ามาซื้อ หมูนะครับ สำหรับคอกนี้ก็มีอยู่ หกตัว หกตัวก็น้ำหนักรวม กันทั้งหกตัวนี้ก็ ห้าร้อยสี่สิบ กิโล เฉลี่ยแล้วห้าร้อยสี่สิบหารด้วยหกก็เฉลี่ยแล้วก็ ตกตัวละเก้าสิบกิโล ก็ถือว่าสำหรับผมนะถือว่าพอใช้ได้ สำหรับหมูที่เลี้ยงมา คอกนี้ก็เลี้ยงด้วย อาหาร ลดต้นทุน นะครับ คืออาหาร ลดต้นทุนวัตถุหาวัตถุดิบที่ลดต้นทุนเอามาเลี้ยงแล้วก็ผสม อาหารสำเร็จรูป ตามท้องตลาด เข้าไปด้วย แล้วก็ มีอย่างอื่นเกลือแร่วิตามินแร่ธาตุอะไรเอาผสมไปก็ลดต้นทุนได้ เกือบครึ่งนะครับ จากปกติ ก็เลี้ยง สมมุติว่าเลี้ยงตัวหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยถ้าเป็นอาหาร ตามท้องตลาดก็ตกตัวละประมาณสมมุติประมาณ สามพันห้าร้อย ถ้าเรา เลี้ยงด้วยวัตถุดิบอาหารลดต้นทุนเราก็ จะลดลง มาเหลืออยู่ประมาณ พันเจ็ดพันแปด นะครับ สูงสุดกับ สองพัน คือลดไป พันหนึ่งเลย ถึง พันห้าร้อย สำหรับราคาที่พ่อค้ามาซื้อนี่ อันนี้มาเขามาซื้อแปดสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม ก็ถือว่าพอใช้ได้ แต่บาง บางจังหวัดบางภาคอื่นก็อาจจะสูงกว่านี้ แต่สำหรับผมนี่แปดสิบเจ็ดบาทก็พอใจแล้วครับ ก็พออยู่ได้พอได้กำไร แต่ถ้าเอาอาหารตามท้องตลาดมาเลี้ยง ล้วนๆเลยนี่ กำไรจะได้น้อย บางครั้ง แทบ จะเจ้าทุนน่ะ หักต้น ต้นทุน แล้ว แทบจะไม่ได้กำไรเลยแต่อันนี้ก็พออยู่ได้ พอเป็นทาง เลือกและทางอยู่รอดของเกษตรกรรายย่อย แบบพวกเราครับ ก็ ทั้งหมดหกตัวนี่ก็ห้าร้อยสี่สิบโล ก็ได้คูณได้แปดสิบเจ็ดก็ได้ประมาณสี่หมื่น หกพัน เก้าร้อยแปดสิบบาท ก็พออยู่ได้ กำไรหมูน้อยหกตัวกำไรนิดหน่อยก็พออยู่ได้ ก็เลย มาเล่าให้ฟังกัน ทางรอดของเรา สำหรับพวกเกษตรกรเลี้ยงหมูเนี่ยก็ต้องหาวิธีให้มันลดค่าอาหารค่าอาหารเนี่ยขึ้นทุกวัน อาทิตย์หนึ่งขึ้นหนึ่งห้าบาทสิบบาท นี่นี่ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นอีกหรือเปล่าอาหารสำเร็จรูปตามท้องตลาด ถ้าราคาหมูต่ำลงมากว่าแปดสิบบาทนี่ แย่เลยเกษตรกร ผู้เลี้ยงหมูรายย่อยนะครับ เพราะว่าเกษตรกรเลี้ยงหมูรายย่อย มันต้องพ่อค้ามาซื้อเนี่ยจะต้องต่ำกว่าราคา ประกาศหน้าฟาร์มเนี่ย ประมาณถึงเกือบสิบบาทถ้าหน้าฟาร์ม
ถ้าหน้าฟาร์ม
เก้าสิบเจ็ด พ่อค้าก็จะออกหาซื้อรายย่อย ของเราก็ประมาณแปดสิบเจ็ด ผมสังเกตดูแล้วมันจะต่ำกว่าหน้าฟาร์มเกือบสิบบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธี ให้เราอยู่รอดให้ได้ ซึ่ง ครั้งที่แล้ว ที่ผ่านมาก็โรคภัย ระบาด ก็ขาดทุนกันไปตามๆกันหมดทุนหมด ทุกอย่าง ต้องมาเริ่มต้นใหม่กันหมดแต่แต่ของผมยังโชคดีคือมันมันไม่โดนโรคระบาด ก็เลย อยู่รอดมาทุกวันนี้ครับ ยังไงท่านที่ติดตาม ก็ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม